ร่วมถกร่วมซักโดย ใหม่ Isuzu Mu X
เอาละครับกลับมาร่วมถกร่วมซักกันต่อนะครับทีนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาจากท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่งมาก็คำถามนี้ส่งมาจากทาง Facebook ยิ่งถก กนกซักนะฮะอันนี้จากท่านที่ใช้ชื่อ Facebook ว่าขอส่งหัวนามไว้ก่อนแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาปัญหา
ดูไม่โปร่งใสนะ
โอ้โหไม่ได้
งุบเงียบเอาเสื้ออีกแล้วสิ
ไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะได้เสื้อด้วยเขาถามปัญหาโลกแตกแม่ผัวลูกสะใภ้นี่ทั้ง
อ๋อชื่อนี่งานชื่ออยู่นี่คุณอะไร
บอกไม่ได้อาจารย์ลองฟังอย่างเดียว
เอาเหรอ
ไม่ต้องไปยุ่งกับชื่อเขา
โอเคค่ะ
เดี๋ยวหลุดไปแล้วเขาบ้านเขาทุกวันนี้บรรยากาศเท่าที่ฟังเขาไม่น่าจะดีอยู่แล้ว ทั้งเกลียดด่าเหมือนหมูหมานี่เขาบอกแม่ผัวลูกสะใภ้ค่ะทั้งเกลียดด่าเหมือนหมูหมาขับไล่เก็บของกินซ่อนโอ้ยสารพัดยิ่งกว่าละครอีกเราไม่เคยตอบโต้คิดซะว่าไม่นานกรรมก็ตามทันแต่ก็เหลืออดเหมือนกัน ควรจัดการยังไงดีคะขอบคุณมากค่ะ
เจ้าของคำถามนะคะกรุณาเข้าใจเด่นอย่ากดเดียนนะคะเด่นมีความรู้สึกนะคะว่าตัวคุณเองก็ทำอะไรไม่ดีกับเขาหรือเปล่าคะเพราะโดยปกติคนเป็นผู้ใหญ่แล้วน่าจะมีพร้อมถึงคำว่าวุฒิภาวะ และอีกอย่างหนึ่งลูกชายชอบคุณแล้วก็แต่งงานกับคุณจนคุณเป็นลูกสะใภ้ทำไมแม่ผัวจะต้องจงเกลียดจงชังขนาดนั้นนั่นหมายความว่าเขาไม่เห็นดีเห็นงามกับการที่คุณใช้ชีวิตคู่กับลูกเขาด้วยเหตุผลอะไรคะ
ตั้งแต่ต้นหรือเปล่า
ทำไมใช่ทำไมไม่เคลียร์กันก่อน อันนี้เป็นการนั่งคุยกันได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงกับผู้หญิงคุยกันและถ้าเราคิดว่าเราเป็นเด็กเรามีคำว่าวัยวุฒิที่อ่อนกว่าเราก็ควรใช้คำว่าสัมมาคารวะเสร็จแล้วก็ไปกราบท่านแล้วก็คุยเลยว่าหนูกำลังจะมาเป็นลูกสะใภ้หนูรักลูกชายคุณแม่ค่ะและยังไงก็ตามวันข้างหน้านะคะหนูก็ฝากผีฝากไข้ฝากชีวิตกับคุณแม่นะคะ
ผม
ถ้ามันไม่ได้เข้ามาด้วยวิธีการแบบนี้มันอาจจะเกิดประเด็นแต่ทั้งหมดเดียนไม่ทราบค่ะคุณแม่อาจจะเป็นคนเกลี้ยกล่อมหวงลูกแล้วก็ไม่ยอมให้ใครมารักลูกตัวเองก็คือเรียกร้องความสนใจหรืออะไรเดียนไม่รู้นะคะแต่อยากให้คุณผู้หญิงชื่อคุณอะไรนะคะ โอเคค่ะอยากให้คุณผู้หญิงคิดอย่างนี้นะคะ คนเราเมื่ออายุมากเลือดจะไปลมจะมาอันนี้อันที่หนึ่งสุขภาพค่ะเบาหวานความดันบางอย่างก็ทำให้อารมณ์ปรวนแปรได้ถ้าหากมันเป็นแบบนี้คุณควรนั่งปรึกษากับสามีของคุณด้วยกับความรู้สึกที่ว่าคุณรักแล้วคุณก็ห่วงแม่สามียังไงลูกชายเขาก็ต้องห่วงแม่อย่างฉันจะพูดกนกที่รัก
สมมติว่านี่เป็นอะไรนี่เป็น
เนี่ยที่เป็นภรรยา
เป็นภรรยา
กนกที่รักแม่คุณด่าฉันนะเมื่อวานก็เอากระโถนตีหัวฉัน
โอ้โหแม่กูดุมาก
เดียนมีความรู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้วอะพี่กนกหนูรักแม่นะแม่พี่ก็เหมือนแม่หนู
ครับ ทนหน่อยนะ
หนูไม่ตอแหลหรอกหนูทนมาตลอดค่ะทุกวันนี้หนูก็จะทนพรุ่งนี้เอาปังตอเฉาะหัวหนูหนูก็ทนแต่พี่กนกไม่ห่วงแม่เหรอทำไมแม่ดูสุขภาพไม่ดีเกลี้ยวกล่อมขึ้นทุกวันทุกวันพี่กนกคุยกับแม่มากขึ้นดีไหมคะ
แล้วทำไมอ่ะ ฮะ
พี่เป็นตัวกลางหน่อยสิคะแล้วถ้าหากแม่เขาไม่ชอบอะไรหนูนะพี่มาบอกหนูนะหนูจะปรับปรุงถ้าแม่พูดมาสักคำเดียวว่าไม่พอใจอะไรหนูหนูจะไปกราบขอโทษแม่
มันจะ ให้พี่ไปคุยเหรอ
พี่คุยสิคะแม่พี่
จะดีไหม ลองไปคุยใช่ไหม
แม่พี่นะไม่ใช่แม่หนูแต่สุดท้ายที่สุด ต้องหาโอกาสเช็คสุขภาพคุณแม่ค่ะบางทีนะคะฮอร์โมนปรวนแปรแล้วก็วัยเครียดเป็นโรคซึมเศร้าเกรี้ยวกราดในบางครั้งคนแก่จะป่วยใจค่ะแต่เดียนอยากจะเรียนคุณผู้ชมที่สูงวัยเหมือนเดียนนะคะลูกเรารักใครเราก็ควรจะรักตอบเหมือนลูกเรารักด้วยแล้วค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆ
ก็ขอให้ สถานภาพและบรรยากาศในบ้านของคุณท่านนี้ที่ถามมาก็ดีขึ้นนะแล้วก็ฝากไปถึงเอาเป็นว่าลูกชายทุกบ้านที่มีเมีย่กับแม่ของเราเนี่ยอยู่ด้วยกันในบ้าน
ใช
ก็เป็นตัวกลางที่สำคัญนะฮะ
ค่ะ
เอาละฮะก็มอบเสื้อให้นะครับแล้วกลับมาพบกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนี่เกินเวลาแล้วจะเกินเวลาแล้วอาจารย์
เอาหมดเวลาแล้วเหรอ ตกลงคุณอะไรใช่ค่ะโอเคค่ะ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สงสารเขานะเป็นลูกสะใภ้ที่ลำบากมากเลย
แต่ไม่ต้องไปบอกชื่อ ไม่ต้องไปบอกชื่อ